สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง Miss You Channel นะคะ วันนี้หญิงจะพาทุกคนมาทำเมนูพิสดารวุ้นเส้นปลากระป๋องนะคะ ค่ะก่อนอื่นก็คือเตรียมกระทะแล้วก็เตรียม วัตถุดิบคือ พริกน้ำแล้วก็ปลากระป๋องแล้วก็วุ้นเส้นของเรานะคะ แล้วก็มีแคบหมูด้วยนะคะ วิธีทำก็คือต้มน้ำนะคะ ต้มน้ำให้น้ำเดือดนะคะ รอให้น้ำเดือดนะคะ พอน้ำเดือดเราก็เอาพริกไปต้มนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาวุ้นเส้นไปลวกนะคะ ไปลวกให้วุ้นเส้นนิ่มนะคะ เราก็ เอาพริกออกมาก่อนนะคะ ไม่ต้องให้พริกมันสุกมากเดี๋ยวมันไม่อร่อยนะคะ ลวกให้วุ้นเส้นนิ่มนะคะ ลวกจน วุ้นเส้นนิ่มนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาตับไปไว้ตรงจานนะคะ เตรียมจานมาไว้แล้วก็ ตักวุ้นเส้นใส่จานนะคะ ค่ะเสร็จแล้ว เราก็เอาปลากระป๋องเทตรงวุ้นเส้นนะคะ เทใส่วุ้นเส้น แล้วเดี๋ยวเราก็เอาปลากระป๋องผสมกับวุ้นเส้นให้ ปลากระป๋องเข้าเส้นวุ้นเส้นนะคะ ผสมกันนะคะ ผสมเสร็จแล้วก็ จัดจานให้สวยๆนะคะ ให้น่ารับประทานนะคะ จะปลากระป๋องให้ดูน่ากินนะคะทุกคน ขั้นตอนนี้ก็คือใครอยากจะใส่อะไรก็ใส่ได้นะคะ แต่ว่าหญิงจะใส่แคบหมูนะคะ ตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะ ใส่พริกที่เมื่อกี้เราเอาต้มนะคะ แล้วก็เราจะเอาพริก ไปตากเป็นเฉดๆแล้วก็เอามาตกแต่งนะคะ สักประมาณ 2-3 กลีบก็ได้ค่ะ 4 กลีบก็ได้นะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ เอามาตกแต่งนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ ง่ายใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปหญิงนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้หญิงด้วยนะคะ เพื่อที่หญิงจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ